น้องออนน้องออน น้องออน นกนก ดามว่าไง ออนถามนกเรื่องน้ำหมดเนี่ยจะไปเอาที่ไหนอ่ะ น้ำกินเนี่ยน้ำกิน
จริงๆ
ครับผม
อิจฉาอะไรรู้ไหมครับ คุณเผือก
ครับผม
อิจฉาที่มี เขาเรียกว่าบรรยากาศหรือ location ดีๆแบบนี้
ใช่ฮะ
สวยๆแบบนี้นี่หาไม่ได้นะครับ ในกรุงเทพในต่างจังหวัดต่างๆนี่ในบรรยากาศแบบนี้นี่หายากมาก
ใช่ครับผมเห็นแล้วบรรยากาศดีมากเมื่อวานเห็นนะเจี๊ยบพากอยู่ในช่วงสนามของฝั่งนู้น
แล้วก็ ใช่
เห็นนะเจี๊ยบโพกผ้าเลยบรรยากาศดีมากโอ้
โอ้อันนั้น
มันแค่
รถมันทำให้มันมีฝุ่นเฉยๆแล้วก็อิจฉาอีกเรื่องแรกคือบรรยากาศและ
ครับผม
location ดี
ครับผม
อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญ
นะครับไปแข่งที่มาเลเซียมาก็กลับมาเมื่อวันซืนได้ที่3มาแพ้มาเลยไปนิดเดียว นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับผลการแข่งขันกับทีมยูนิคอนพับลิกนะครับโอเวอร์เตอร์ การจัดการแข่งขันนะครับรายการ Off Road Trophy นะครับยังรูปแบบเหมือนเดิมนะครับเกณฑ์จัดยังเป็น Target Media อยู่เหมือนเดิมใช่ไหมไม่ได้เปลี่ยนชื่อบริษัทใช่ไหม ผู้จัดการยังอยู่เหมือนเดิม ยังเป็น Target Media อยู่เหมือนเดิมนะครับเราว่างเว้นไป1 ปี นะครับติดบางประการนะครับจริงๆก็อยากจะจัดตลอดนะครับน้ำท่วมน้ำท่วมเทศเขาก็รู้ตัวก่อนแล้วว่าน้ำต้องท่วมเทศก็เลยหยุดจัดไป1 ปี ก็ปีนี้นะครับ เราจะทำการแข่งขันกัน5 สนามเหมือนเดิมนะครับเก็บคะแนนเหมือนเดิมมีคะแนนโบนัสเหมือนเดิมนะครับการแข่งขันชิงแชมป์ด้วยประธานของโอโซเหมือนเดิมนะครับ นะครับสนามแรก เราจะทำการแข่งขันในสนามแห่งนี้นะครับที่ศรีราชาที่หนองค้อแห่งนี้นะครับเราทำการแข่งขันในสนามนี้ถือว่าเป็นสนามแรกนะครับสนามที่2เราจะไปแข่งขันในวันที่4 มิถุนายนนะครับน่าจะตรงกับวันวิสาขบูชานะครับที่สนามจังหวัดสระแก้วมีของรางวัลพิเศษด้วย สำหรับนักแข่งที่อยู่กับเราในการบีฟ นะครับใครไม่อยู่ในนี้เราสละสิทธิ์นะครับเพราะว่านับเปียกให้กันชนหนึ่งอัน ให้กันชนเลยหนึ่งอันไปแบ่งกัน ผมก็เลยบอกว่าพี่เปียกไม่ตีกันตายเลยอันหนึ่งแล้วก็โอ้โหนักแข่งตั้ง50-60 คนตีกันตายก็เอางี้กันเปียก จับฉลากไปเลย เอาเฉพาะนักแข่งอยู่นี้นะครับล้วงเบอร์ให้พี่เปียกล้วงเบอร์มาก็ได้ไปแล้วเอาไปเลย รางวัลพิเศษ เอานักแข่งชั่งน้ำหนักพี่ก็ได้เลย แหมแต่พี่จะแพ้ หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ในส่วนของกติกานะครับ ในส่วนของกติกา Off Road Trophy ปีนี้นะครับเรานอกเหนือจากที่ผมได้บีฟมันมีข้อรายละเอียดมากมายนะครับเพิ่มเติม ถ้าบีฟกันวันนี้คงไม่จบนะครับคงจะเป็นในรูปแบบเดิมๆนะครับถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดนะครับผมติดกติกาเอาไว้ที่ตรงจุดรับสมัครแล้วนะครับไปเช็คเอานะครับไปเช็คเอาหรือ ถ้ารู้จัก สาวๆก็ขอเขาไปสักเล่มนึงก็ได้แต่มีน้อยมีน้อยที่จะหนักมากนะครับก็เลยทำไปเผื่อไว้เยอะสนามหน้าผมจะพยายามจะให้แจก
การประชุมนักแข่ง
ครบทุกคัน นะครับในส่วนของกติกา นักแข่งท่านใดมีปัญหามีข้อสงสัยกับเกมการแข่งขันในวันนี้ถามเลยครับ ถามได้ นะครับเอาไม่มีเดี๋ยวผมจับแจกก่อนเลยดีกว่า นะครับช่วงรออะไรรายชื่อมาเหรอ เดี๋ยวที่เขาเขียนไว้หรือเราจะไล่รายชื่อดูก่อน ไล่รายชื่อดูก่อนดีกว่าเดี๋ยวเผื่อคนเขายังสมัครแล้วไปสมัครเขาตกหล่นไง ในรุ่นปีกนกครับหมายเลขที่18ครับ
ปลาทูนะครับ อยู่ตรงไหนฮะฝากประชาสัมพันธ์เอาตรงนี้เลยดีไหมฮะ
ผมส่งทั่วประเทศไทยครับ
อ๋อ
แบรนด์นี้เขาบอกถ้ากินปลาทูอร่อยอร่อยต้องเจลเจ็ตปลาทูครับผมพูดมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวทาร์เก็ตมีเดียเก็บค่าสปอนเซอร์ <laughs> ต้องขอขอบคุณก่อนนะครับสำหรับในส่วนของการสนับสนุนนะครับ ที่ให้การสนับสนุนการแข่งขัน
เรียกได้ว่าทั้งผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็หน่วยงานภาค เอกชนนะฮะหลายหน่วยงานเลยนะที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับกับสนาม Off Road Trophy นะครับ 2012 นะครับหรือประจำปีและนี่ถือว่าเป็นสนามแรกนะครับเพราะ